เชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันห่างออกมานิดนึงดีกว่านะคะเดี๋ยวไฟจะช็อตเอาอ่ะ แหมคุ้นเคยกันดีนะคะกับสมาคมชมดาวทั้
ก่อนอื่น ใช่
งสี่คนเลย
ครับ
มาแบบ
มาบ่อยฮะ
มืดมาเลยวันนี้
ครับผม
ก่อน
คุณโดมคุณมองพิธีกรดิฉันมากไป ตาแบบว่าสะกดกบมากเลยอ่ะ
ไม่เขามองเลยไปหรือเปล่า
เหรอเลยไปนู่นก็ไปนู่นแหละตากล้องช่างไฟแล้วไปมองอะไรเรา
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้นะคะทั้ง4ท่านเนี่ยซ้อมกันหนักมากแต่ว่างดซ้อมวันนี้เพื่อที่จะมาหาเราโดยเฉพาะ
ครับผม
ใช่ไหมคะซ
ยินดีครับเต็มที่ครั้บ
อมหนักเลยไหมคะตอนนี้
ก็หนักถึงขนาดบางวันเราซ้อมมันถึงตี 5นะครับเริ่มตั้งแต่6 โมง
เดี๋ยวเริ่ม6
ซ้อม
โมงไหนคะ
6 โมงเย็นครับ
แล้วซ้อมถึงตี 5
ตี 5ครับก็เราอยากทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด
นะคะก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงงั้นด้วยความคุ้นเคยแล้วของแต่ละท่านทั้ง4คนนี้นะคะเราถามเลยว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็น
ครับ
Mission 4 ได้
นั่นน่ะสิ ทุกคนหันมาที่คุณเจมส์หมายความว่า
Mission 4 นะครับ Mission 4 ก็คือเราวัยรุ่นทั้ง4คนนะครับที่บังเอิญเรามีจิตใจที่รักดนตรีเหมือนกันนะฮะเราเคยมีงานสังสรรค์อะไรเราก็มาเล่นดนตรีเอากีตาร์มาเคาะแทนกลองหรือว่ามาเอากีตาร์มาแจมกันอะไร
ค่ะ
มันทำให้พี่ๆที่บริษัทก็เกิดไอเดียขึ้นมา
อ
เฮ้ยทำไม
ืม
วันหนึ่งไม่ลองทำงานที่
ในสายตาผู้ฟังดูเลย
เราเล่นเองบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ผมได้ยินครั้งแรกผมก็ยังไม่เชื่อว่าเราจะทำกันได้ นะครับแต่ว่ามันเกิดจากความเชื่อของพี่ๆทั้งหมดสร้างแรงศรัทธาให้เราเราจึงมีกำลังที่จะฝึกฝนครับ
พูดถึงความสามารถในการเล่นดนตรีก่อนเพราะฉะนั้นแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็คงจะต้องมีความสามารถกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มที่คุณวอยเนี่ยนะคะเริ่มหัดดนตรีได้ยังไง
ก็เริ่มต้นจาก สมัยก่อนโอ้โหนานมากแล้วนะ
ทำเสียงหล่อมากเลย เต็มที่เต็มที่เราเต็มที่
ก็สมัยก่อนนะ จะพูดเด็กเขิน
อายเลย
ก็
สมัยก่อนยังไง
เริ่มต้นจากสมัยก่อนนะฮะก็ เห็นรุ่นพี่เขาเล่นกีตาร์เห็นเขาเล่นดนตรีกันเราก็รู้สึกว่าเล่นแล้วแบบว่ามีเพื่อนเยอะดีเล่นแล้วรู้สึกเท่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย ฝึกมั่งนะฮะแรกๆก็ขอให้พ่อแม่ บอกว่าผมอยากไปเล่นกีตาร์อยากได้กีตาร์สักตัวเขาบอกไม่ได้ถ้าอยากเล่นกีตาร์เล่นเปียโนดีกว่าดูแบบผู้ใหญ่ครับมุมมองผู้ใหญ่รู้สึกว่าต้องเป็นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบเล่นดนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ซื้อให้หลังจากนั้น
ค่ะ อลังการ
ผมก็เป็นคนแบบเงียบเรื่อยมาเลยฮะแบบไม่พูดไม่จาหงอย
หงอยเลยหลังจากไม่ได้กีตาร์หงอย
หงอยเลย ใช่ฮะแล้วมีอยู่วันหนึ่งแบบแอบร้องไห้
โอ้ นี่อุ้ยแต่ละคน
แล้วพอตอนเช้าก็ แม่ก็ให้พี่ไปซื้อมาให้
โ
ก็เซอร์ไพรส์
เพราะน้ำตานั่นเองแต่เรื่องการเล่นดนตรีเขาเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าไปประกวดมาแล้วได้รางวัลอะไรคะ
ใช่
หลังจากนั้นก็เลย ได้ที่สองบ้างที่หนึ่งบ้าง <coughs> ตกรอบบ้างฮะก็มีฮะ
แต่ว่าก็มีการแข่งขันมีการประกวดกันมาตลอดนะคะเป็นการเก็บประสบการณ์
ครับผม ก็ฝึกฝนประสบการณ์นะ
นะคะมา เรื่องของคุณเจมส์เห็นบอกว่าเล่นดนตรีอยากเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กๆแต่ว่ามีอุปสรรคเรื่องเงิน
ครับผม ครับ ครับ
อยากเล่นอะไรคะตอนเด็ก
ผมเล่นเครื่องตีแพงซะด้วยเลยครับ
ๆเล่นอะไรคะ
ตีกลองเลยครับ
หมายถึงว่าอยากเล่นกลองมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อยากเล่นกลองชุดครับผมแล้วก็พอดีเมื่อก่อนที่บ้านสตังค์มันก็เยอะไม่มีสตังค์ซื้อกลองครับ
ไม่ถึงมีเยอะดิฉันเป็นญาติคุณดิฉันก็ไม่ซื้อให้นะ
แต่ทำไมล่ะครับ
นี่เขาได้กีตาร์ตัวเดียวนี่เล่นทั้งชุดเลยอ่ะ
มีตั้งกี่ชิ้นใช่ไหม
โอ้
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ตีกลองจริงๆเมื่อก่อนนี้นะฮะก็เลยได้ใช้ วัสดุอะไรที่มันผมคิดว่าแทนได้
เพราะ
บ้านผมขายข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะแต่พอเห็นแล้วไม้กลองมาเลยตะเกียบ
ค่ะ อืม
แล้วก็พันปลายไม้หนังสติ๊กรัดนะฮะแล้วก็เป็นผ้าพัน
ค่ะ
นะครับเพื่อจะให้ได้ให้มันเด้งได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หมุดโทรศัพท์มาเรียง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 เป็นกลองอันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของผมครับ
นี่แหละคือกลองของคุณเจมส์ใช่ไหมคะเอามาดู
ครับผม
ลองไหมคะ
สิคะว่ากลองมีหน้าตา
ลอง ลองสาธิตให้เราดูนิดนึง
เรามีอุปกรณ์สาธิตให้ดู
จริงๆสมุดโทรศัพท์ผมที่ผมตีมันจะหนากว่านี้นะครับ
นี่อะไรอ่ะ
นี่อะไร
ตายแล้วก็เป็นแบบไอเดียบรรเจิดมากเลยอะ
เป็นผ้าครับเป็นผ้าเป็นผ้าเป็นผ้า ขอเบสนะฮะ
<laughs> เบสเร็วๆจะได้รางวัลมา
ทำงานหน่อยทำงาน
one two three four
อ๋อ เออ
อ่า
นี่ คุณก็ไปได้นะ
เขามีฝีมือเขามีฝีมือ
นี่คุณออกนอกหน้ามากแล้ว
อ้าวเหรอ